ทุกท่านครับ ถ้าเกิดทุกท่านมีเพื่อนเป็นครูคอมพิวเตอร์ ครูเทคโนโลยี หรือว่าครูประจำชั้นที่ได้สอนคอมพิวเตอร์ ฝากตามมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้นะครับ Teachdent Share อยากจะแนะนำ 4 เว็บไซต์นะครับ หรือว่า 4 เกมที่ใช้ฝึกพิมพ์ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยฝึกพิมพ์สัมผัสได้ พิมพ์อย่างรวดเร็วได้ ว่าแต่ว่ามีเว็บไซต์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามกันที่คลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe กันด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่เว็บไซต์ที่ 1 กันเลยครับ เว็บไซต์ที่ 1 เลยนะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า zty.pe นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะเก็บเว็บไซต์นี้ไว้พูดตอนสุดท้าย เพราะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับ มากๆจริงๆนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ แต่ก็คิดไปคิดมาเดี๋ยวยกอันที่ชอบที่สุดมาไว้เว็บแรกเลยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่ม New Game Setting My Stat นะครับ แล้วก็ Load Your Own Text ในที่นี้ผมจะไม่ไปยุ่งกับปุ่มอื่นนะครับ จะกด New Game เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเริ่มเกมในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวลองมาพิมพ์เล่นพร้อมๆกันสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดพิมพ์ผิดก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเกมที่จะต้องยิงนะครับ จรวดที่เป็นศัตรูนะครับ ถ้าเกิดยิงได้ถูกต้องตามพยัญชนะก็จะชนะแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆด้วยนะ เนี่ยครับมันมากนะครับ มันรู้สึกว่านะครับเกมนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีความได้ทำอะไรอะไรบางอย่างแล้วมันรู้สึกฮึกเหิมนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกท่านได้ไปลองเล่นหรือว่าแม้กระทั่งส่งให้นักเรียนเล่นเนี่ย ผมคิดว่าเด็กๆนะครับ หรือว่านักเรียนนะครับ น่าจะชอบเกมนี้เหมือนกันนะ หรือไม่นะครับ คุณครูก็จัด challenge ในห้องเรียนเลยก็ได้ว่าแบบนักเรียนแบบแข่งกับคุณครูเลยนะครับ เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งด้วยนะ ผมคิดว่านะครับโอเคเฮ้ยเนี่ยนะครับ มันก็จะไหลลงมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับอุ้ยทำไมคำนี้ยาวจังอุ้ยมันจะมีคำที่ซ่อนมาในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ go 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 เฮ้ยเฮ้ยโอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ 1 ต่อไปไปดูเว็บไซต์ที่ 2 กันครับอุ้ยขอยิงนิดนึงครับ ในเกมที่ 2 นี้นะครับที่ชื่อว่า Keyboard Climber เลยครับหรือว่าเจ้าลิงที่จะปีนไปตะลุยอวกาศเรื่อยๆเนี่ยมันมี 2 เวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชันที่ 1 กับเวอร์ชันที่ 2 ทุกท่านไม่ต้องสนใจนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยมันจะชื่อยาวแค่ไหน ไม่ต้องสนใจเลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง keyword หรือว่าชื่อของเกมเอาไว้ในส่วนของ description รายละเอียดนะครับ ทุกท่านก็นำไปค้นที่ Google แล้วก็กดเข้าในเกมนั้นๆได้เลยนะครับโอเคขออนุญาตกดดูสักนิดนึงนะครับเกมนี้นะครับอาจจะเหมาะกับเด็กๆนะครับ หรือว่านักเรียนนะครับ ก็จะหาพยัญชนะไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดตอบถูกนะครับ ถ้าเกิดตอบผิดนะครับ ก็จะมีลูกมะพร้าวมาหล่นใส่หัวในลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่1นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชั่นที่ 2 ด้วย ลองไป search ดูในลักษณะแบบนี้นะครับลอง search ดูนะครับ ก็จะมีเวอร์ชั่นที่ 2 ใส่เลข 2 แบบนี้ก็จะขึ้นมาที่ลิงก์แรกเลยนะครับ ที่เขียนว่า tvokids.com นะครับ ลองไปค้นกันดูครับ นี่คือเกมที่ 2 ต่อไปไปดูเกมที่ 3 กันครับ เกมที่ 3 จะมีชื่อว่า Club Stacking Typing นะครับ จะอยู่ในเว็บไซต์ ABCYA ซึ่งถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับนักเรียนนะครับ ระดับอนุบาลหรือว่าระดับประถมนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายเกมที่ลักษณะคล้ายกันตรงนี้นะครับ สามารถที่จะกดมาเล่นได้เฮ้ยอันนี้เกมใหม่นะเนี่ยนะครับ เกมนกฮูกนี่เกมใหม่ Typing Rocket นะครับ มาที่เดียวนะครับ ในส่วนของ Club Stacking ก็จะเจอกับเกมอื่นๆที่ใช้ฝึกพิมพ์ได้ด้วย ยังไงก็ลองเข้ามากันดูนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดู Club Stacking นิดนึงนะครับกำลัง loading อยู่นะครับ นี่นะครับหน้าตาของเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับมีเสียงด้วยนะครับ เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยหานะครับพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะเป็นการคล้ายๆเล่นนะครับ Club Stacking ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับขึ้นไปเป็น stack แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเราก็กดนะครับ F M D T นะครับ ก็จะเป็นการเรียงแก้วนะครับ เป็น stack แบบนี้นะครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดผิดนี่นะครับ ผิดก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่คือเกมที่ 4 นะครับโอเคลองดูในแบบนึงนี้ครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดวางสูงแล้วนะครับ ก็จะทำการนะครับ เหมือนการหยิบออกแบบนี้นะครับ ปึ๊บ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 ต่อไปไปดูเว็บไซต์ที่ 4 นะครับ เกมที่ 4 ครับผม ในเว็บที่ 4 นะครับก็คือ typingclub.com นะครับ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นมาตรฐานมากๆนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ดีจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ฝึกได้จริงเลยนะครับสำหรับคุณครูที่ต้องการให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกพิมพ์สัมผัสในเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลองกด get started ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีนะครับด่านต่างๆมากมายเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ home key ง่ายๆนะครับ มีวิดีโอให้ดู แล้วอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าในเว็บไซต์นี้เนี่ยมีนะครับ มีเกมหลายด่านมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเลื่อนดูนะ บอกเลยว่ามีถึง 670 ด่านเลยนะครับ 670 เกม แต่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนมัธยมนะครับ ก็แนะนำว่าก่อนจะเล่นเนี่ยให้สมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆแล้วก็เข้าระบบก่อนนะครับ เพราะตอนเล่นเนี่ยมันจะจำได้ด้วยว่าเล่นถึงด่านไหนแล้วจะได้เล่นต่อเนื่องได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กก็อาจจะไม่ต้องเข้าระบบก็ได้ พอมาหน้าแรกนะครับ ก็จะต้องดูคลิปวิดีโอนิดหน่อย หรือจะไม่กดดูก็ได้นะครับ แล้วกด continue เลยในด่านที่ 2 แบบนี้ ก็จะทำการฝึกตั้งแต่ Home Key นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่ฝึกเนี่ยนะครับ คุณครูก็อาจจะบอกว่านักเรียนจะต้องฝึกได้จำนวนอย่างน้อยนะครับ 3 ดาวขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการฝึกแบบจริงจังหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาฝึกสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องอาศัยความพยายามในการเล่นนะครับโอเคนะครับ ผมขออนุญาตกดผิดบ้างถูกบ้างปนๆกันนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับถ้าเกิดทำได้ดีก็จะได้ดาวในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ เวลาคุณครูตรวจสอบก็กดที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ หรือจะให้นักเรียนกดให้ดูก็ได้ ก็จะเห็นว่าด่านไหนที่มีการสะสมดาวเนี่ยก็จะเป็นดาวขึ้นในลักษณะแบบนี้ลองกันดูนะครับ และเว็บสุดท้ายครับเป็นเว็บที่เป็นภาษาไทยสักทีนะครับ เพราะว่าคุณครูถามหาเว็บไซต์ที่ใช้ฝึกพิมพ์ภาษาไทยกันมามากเลยครับ เว็บไซต์สุดท้ายนะครับเป็นเว็บไซต์ที่สนับสนุนภาษาไทย 100% เต็มในเว็บที่มีชื่อว่า typingstudy.com นะครับ กดคลิกเข้าไป 1 ครั้งนะครับ หลังจากที่กดมาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับภาษาให้เลือกด้วย ในที่นี้ผมจะลองเลือกนะครับ แป้นพิมพ์กะเสมณีนะครับ ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาษานิดนึงนะครับ ก็จะฝึกพิมพ์ได้ในลักษณะง่ายๆนะครับสำหรับส่วนของแป้นเหย้านะครับฟหกดเอกอาสวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกพิมพ์ในตำนานนะครับ สมัยนี้อาจจะไม่มีการสอนเรื่องนี้แล้วหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ผมคิดว่ามันยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การฝึกพิมพ์เท่านั้น แต่มันยังฝึกความอดทนนะครับ มันฝึกความเพียรพยายามให้กับนักเรียนด้วย เพราะการจะฝึกพิมพ์สัมผัสนั้น ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีนะครับในการที่จะพูดเพื่อพิมพ์ได้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนหรือว่าเด็กๆคนใดนะครับ ที่มีทักษะในการพิมพ์สัมผัสได้ ผมเชื่อว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่า 5 เว็บไซต์ที่มาแนะนำในวันนี้จะเป็นประโยชน์บ้างสัก 1 เว็บไซต์นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ยังคงชื่นชอบเว็บไซต์ที่ 1 มากที่สุด ส่วนเว็บไซต์อื่นๆ ก็คงต้องเป็นคำตอบของคุณครูทุกท่าน ที่จะส่งถึงห้องเรียนและตัดสินใจกันเองแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปสัก 9,999 ครั้งด้วยนะครับ เยอะเกินใช่ไหมครับ สักครั้งเดียวก็ขอบคุณและพอใจแล้วครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อที่คลิปหน้า ตอนจบและตอนอวสานของเว็บไซต์ bendedpay.com บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆ เจ๋งจริงๆ ห้ามพลาดนะครับ กดแชร์คลิปนี้ด้วยถ้าคุณชอบมัน กดแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนเห็น กดแชร์คลิปนี้นะในทุกเช้าเย็น แล้วเราจะพัฒนาการสอนไปด้วยกัน ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ